สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายเป็ดจะพามาเปลี่ยนกระถางให้น้องแคนตัส เปลี่ยนกระถางให้น้องแคนตัสค่ะ เนี่ยให้คนนี้ได้รดค่ะ ให้คนนี้ได้รดนะคะ คุณยายจะได้มีต้นไม้รดจะได้มีต้นไม้หลากหลาย นี่ก็น้องแคนตัสเหมือนกันค่ะแคนตัสบ้านยายเด้อ หางลิงกับอิชิดอมเลื้อย จะประมาณนี้ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะบ้านยาย หลากหลายสายพันธุ์ ปลูกไว้ให้คนนี้ค่ะ ปลูกไว้ให้คนนี้รดน้ำ
คนนี้คนไหนคะ
ให้ใครคะ ให้ใครรดไม่รู้เลย แคนตัสนี่เคยมีเยอะอยู่นะคะ คุณยายรด
เลยสายนะ
คุณยายชอบรดใช่ คุณยายรดมันก็ตายค่ะ เพราะเขาไม่ชอบอะไรคะคุณยาย
<laughs> ไม่ชอบน้ำมาก
ไม่ชอบน้ำมากนี่ต้นนี้นี่เห็นไหมยิ่งรดยิ่งงาม เนี่ย ต้นนี้ยิ่งรดยิ่งงาม เนี่ยเหลือก้อเดียวนี่ อันเก่าๆนี่ก็เลยบอกว่าห้ามรดนะ เพราะว่ามันตายจะหมดแล้ว
ที่สมบัติบุรีมีขายนะ
ใช่ใช่ก็กว่าเราจะปลูกได้ไงคุณยาย อันนี้บอนค่ะ บอนสี บอนสีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ปลูกไว้พอให้คุณยายได้มีกิจกรรม ได้รดน้ำต้นไม้ ก็จะประมาณนี้ ลามออกมาข้างนอกนะคะ
อะไรนะ
ปลูกลามออกมาข้างนอกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
จริงจริงสวยเนอะ
นี่เนี่ยต้นเนี้ย อุสามณี ไผ่อุสามณีนี่เขาหายากมากแต่ยายได้มา 2ต้น
ชื่อ แล้วอันนี้บานไม่รู้โรยเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะเก่งจังเลย
บานไม่รู้โรยสีม่วงนะ
ใช่ค่ะ เก่งมากเลย
ชื่อเก๋
ใบเขายายเอาออกมาใส่แดดตรงนี้มันถูกแดด เขาก็เลยสีเข้ม เนี่ย ตัวนี้โอ้ยไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอก ไม่เห็นดอก ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้า ไม่เห็นดอกค่ะ นี่ก็คุณยายค่ะ อยากให้คุณยายรดเสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็จะทำปลูกเปลี่ยน กระถางแคนตัสให้น้อง คุณยายจ๋า คุณยาย
คุยกับเราเหรอ
ใช่เนี่ยเขาออกดอกแล้วนี่มันเราจะมีโชคมีลาภไหมเนี่ย เราจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมั้งไหมเนี่ย
ก็ใคร ก็ใครที่เกิดเดือน14 พฤศจิกาขอให้รวยๆสวยๆเด้อ
สวยๆเหรอสวยเหมือนใครสวยเหมือนคนรถหรือเปล่า
สวยเหมือนอาปอมแปมก็ได้นะ
เหรอ ขอบคุณนะคะ
ใครนะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่มาส่งสติกเกอร์ส่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ยายขอบคุณมากมายนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะต้นไม้บ้านยายเป็ดยายอาอาค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ต้องทำต่อไป คือตัวนี้ค่ะ ตัวนางเอกของเราวันนี้ก็คือนี่แหละน้องแคนตัสน้องแคนตัสค่ะ จะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนแล้วก็จะเอาขึ้นไปหลบมุมข้างบนนั่นแหละ เอาห่างมือยาย เพราะว่าเราจะลดประมาณ 3-4 วันลดครั้งหนึ่งไงถ้าลดบ่อยก็คือ
ทะเลทรายกัน
ใช่ค่ะถ้าลดบ่อยเขาก็จะมีประกอบด้วยนี่มีหินตกแต่งหน้านะเมื่อวานไม่ได้ซื้อหินเล็กมามีแต่หินใหญ่ แล้วก็กากมะพร้าวแล้วก็ดินแคนตัสนะคะ กระถางสวยๆ สวยมั่งไม่สวยมั่ง <laughs> เมื่อวานไปได้แค่นี้ค่ะหมดร้านค่ะ หมดร้านมีแค่นี้ค่ะแล้วก็น้องแคนตัสค่ะ
สวยนะ
นะคะ เดี๋ยวมาดูยายเป็ดปลูกกันนะคะ ทำกิจกรรมเราต่อไป อุปกรณ์ก็จะมี ยายจะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้นั่นแหละ เปลี่ยนกระถางต้นไม้น้องแคนตัสสวยๆจ้า ก็จะมีน้องแคนตัส <laughs> กระถางเลยค่ะกระถางเราก็ใส่ กากมะพร้าวลงไปนะคะ ใส่กากนองลงไป แล้วก็ใส่ดินเฉพาะเขาเลยนะคะพี่น้อง เขาจะมีดินเฉพาะเขา ใส่น้องลงไป แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยละลายช้าของน้องนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ช่วงเปลี่ยนกระถางนี่แหละ โรยเขาลงไปโรยเขาลงไป เนี่ย น้องเขารากเขาจะไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่หรอก ก็ดินตักเข้าไป ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เมื่อวานไม่มีหินน้อย ร้านที่ยายไปซื้อเนี่ยไม่มีหินน้อย หินที่เขาตกแต่งเล็กๆอ่ะ เราเอาหินใหญ่เรียงก็แล้วกันเนาะ พอค้ำเขาบอกว่าค้ำไม่ให้เขา ค้ำยันเขาไว้ ไม่ให้เขาเลอะเทอะ ใส่หินใหญ่ก็สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ ได้อยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยได้หนึ่งกระถางเลย เปลี่ยนน้องค่ะพี่น้องเปลี่ยนน้องเพราะน้องเขาแน่นกระถางแล้วเขาล้นกระถางแล้ว เขาล้นกระถางแล้วนี่เห็นไหมล้นออกมาแบบนี้ นี่ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนี่เขาเรียกว่า ดินเขาหมดคุณภาพแล้วไง ดินเขาหมดคุณภาพแล้ว กากมะพร้าวนี่คือยายแช่น้ำไว้แล้วนะแช่ให้สารของเขาออกแล้ว แช่ข้ามคืนข้าม ปีไว้แล้ว <laughs> ทำไมแช่ข้ามปี แช่แล้วมันทำอย่างอื่นมันเลยไม่ได้ อะไรล่ะ ไม่ได้เทน้ำทิ้งสักทีก็เปลี่ยนน้ำอยู่นั่นแหละจนกว่ามันจะหมด จนกว่าน้ำมันจะขาวน่ะจนกว่าน้ำมันจะใสอ่ะยายจะทำแค่นี้แหละ ใส่ดินเลยค่ะ เอาดินที่เขาผสมไว้แล้วนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนน้องออก น้องก็จะได้สวยๆดูสินะเห็นไหม คือเขาหมดคุณภาพแล้วไงคะดินเขาหมดคุณภาพแล้ว ดินหมดคุณภาพแล้ว ก็แต่งรากเลยค่ะ ถ้าแบบนี้ก็คือแต่งรากเลยนะยายจะแต่งรากให้ดู เดี๋ยวเอาน้องออกก่อน แข็งรากเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาดินเก่าออก พยายามเอาดินเก่าออกเขี่ยออกให้หมดเลย เพราะว่าเขา ไม่มีคุณภาพแล้วเนาะ คือเขากินจนหมดแล้วไง กินสารอาหารจนหมดแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดทิ้งเลย มันยุ่มมันยวยนี่ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลยค่ะ จนเขา ถ้าเราบ้านเฮาก็คือจนน้องผอมหมดแล้ว <laughs> น้องไม่มีอะไรจะกินจนน้องผอมหมดแล้ว ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาจะได้อยู่นานๆ เขาจะได้โตขึ้น คือเขาอาจเจ้าของเก่าเขาก็อาจจะปลูกตั้งแต่ น้องตัวเล็กๆอยู่นี่ไง เพราะกระถางน้องก็เล็กเนาะ เปลี่ยนบ้านน้อง ยายพี่แก้วก็เปลี่ยนบ้านน้องให้น้องใหม่เลย เปลี่ยนน้ำน้องก็ใส่หินลงไปนะคะพี่น้องคะ ประดับหินลงไปเหมือนเดิม แต่ก็จะทำประมาณนี้แหละ ทำประมาณนี้แหละ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ น้องสวยไหมเอ่ย ได้แล้ว3ต้น เดี๋ยวยายก็จะค่อยๆทำต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังยายนะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ยายด้วย เผื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คนแก่ได้ทำคลิปเนาะ ยายก็เพิ่งหัดทำยังไม่เยอะมากมาย คลิปก็ยังไม่สวยงาม ก็ค่อยอดสาดูไปก่อน เรียนรู้ไปด้วยกันกับยายนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไหว้ย่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ